มาค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาชมบรรยากาศการกู้ข้าวซอยกันค่ะ ลงแขกกู้ข้าวค่ะ หรือว่าเอาข้าวขึ้นไปเก็บไว้บนยุ้งบนฉางเอาไว้กินตลอดทั้งปีเลยค่ะมื้อนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีค่ะ มาซอยลานของแม่อึ่งค่ะ ปีนี้ข้าวลานใหญ่ของยายอึ่งหมานขนาดเลยค่ะ ได้สองร้อยกว่ากระสอบเลยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ซอยกันอยู่นี่ค่ะ ตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนสิถึงสี่โมงแลงแล้วค่ะ ก็เกือบเสร็จกันแล้วนะคะ เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแบบนี้ก็จะลงแขกซอยกันแบบนี้ละค่ะ อยู่แถวบ้านพี่นางค่ะ ก็เป็นการตุ้มโฮมพี่น้องค่ะเอามาซอยกันค่ะ เป็นคิวเก็บของลานใดก็จะไปซอยกันแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศอบอุ่นดีๆ ชื่นอกชื่นใจกันแบบนี้ล่ะค่ะ ในฤดูกาลการทำนา อันนี้ก็เป็นผลที่พวกเรารอคอยค่ะ ปีนี้ฝนดีคักค่ะ พี่น้องผลผลิตก็เลยเป็นที่พอใจนะประทับใจกันแทบทุกเจ้าเลยค่ะ บ้านพี่น้องได้เกี่ยวข้าวแล้วก็สิส่วงเนาะค่ะเนาะได้เอาข้าวขึ้นเล้ากันแล้วค่ะก็เก็บไว้ถ้ากินกันค่ะ เหลือกินเฮาก็ยังได้ขายเนาะค่ะเนาะก็เอาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ ในการเก็บกู้ข้าวในมื้อนี้ค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางสิเอาหยังมาฝากก็ติดตามไปด้วยกันค่ะ
มัดข้าวเหนื่อยแอ้แล่ไป เจ้าดิทาบัดยกน้ำ เยี่ยวไป ดิ